โอ้ มากมายหลายจุดครับหลังจากที่นั่งพักเหนื่อยกันพอสมควร มาเจอลูกๆนักเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งสวัสดีครับผม โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนบ้านหนองพองครับ
อ้าวเข้ากล้องนิดนึงนะครับโรงเรียนอะไรนะครับ
โรงเรียนบ้านหนองพองครับ
โรงเรียนบ้านหนองพองบ้านหนองพองครับ
เอาเอาสักคนเอาสักคนโรงเรียนอะไรนะ
บ้านหนองพอง
โรงเรียน
อ่าเดี๋ยวเขาล่มเขาล่มเดี๋ยวดำเดี๋ยวดำเดี๋ยวดำอ่าให้เดี๋ยวครูสัมภาษณ์ก่อนเอาชื่อน้องอะไรครับ
ครับ
ชื่อน้องบุญหุ่มครับ
น้องบุญไหนครูดูชื่อดิน้องสิทธินันท์พึ่งกุลชื่อเล่นน้องอะไรครับ
บุญหุ่มครับ
บุญคุ้มบุญคุ้มอย่างนี้ใช่ไหมเอออีสานมาอยู่บ้านเบาเล่าหรือเปล่าไทย
ครับ
เล่าก็ได้ไทยก็ได้
แล้วครับ
เล่าอยู่อำเภออะไรนะ
จักรลาดครับ
จักราชโอ้จักราชบ้านเราอยู่ใกล้กับโรงเรียนครูโรงเรียนครูมัธยมชัยมงคลรังงามเป็นโรงเรียนสังกัดอบจชัยภูมินะครับมัธยมอ่ะ มากี่คนวันนี้มาเยอะไหม
เยอะครับ
เยอะครับ
มาเยอะเลย
ทั้งโรงเรียนครับ
ทั้งโรงเรียนเลย
ครับ
โรงเรียนมีชั้นไหนถึงชั้นไหนบ้าง
ชั้น
อนุบาลหนึ่งถึงป
อนุบาลหนึ่ง
หกครับ
อนุบาลหนึ่งถึงปหกด้วยโอ้โหของเราอยู่ปไหนแล้ว
ป
ปสี่ครับ
ปสี่กับปห้าครับ
ปสี่ปสี่กับปห้าไหนปสี่ยกมือขึ้น ไหนปห้า เท่าอยู่ผู้เดียวตัวพี่น้องไหนปห้าคนไหนนะโอ้ที่เหลือปสี่หมดแสดงว่ามาเดินกับเด็กนะครับจะ
ให้ลง YouTube สินี่
จะทำตัวเหมือนเด็กนะครับไม่เป็นไรนะครับอ่ะสนุกไหมคุณครูพามาวันนี้
สนุกครับ
สนุกอ่ะไปเดี๋ยวเดินเยี่ยมชมต่อคุณครูไม่กวนละครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากที่ร่วมเข้าในเฟรมวิดีโอครับนะครับ
ครับ
ก็
ไอ้ซูไม่จะสวยอ่ะ
สดๆจริงๆครับเพราะว่าผู้ใดทักทายผู้นั้นครับ เขาเรียกว่ามาหาหมูอยู่ข้างหน้านะครับไปใส่มาใส่ให้มันมีหมูนะครับไปใส่มาใส่ให้มีมิตรนะครับไปใส่มาใส่อย่าไปสั่งศัตรูนะครับเดี๋ยวผมจะพาวิ่งเดินมันบ่สายใจครับแล่นไปเบิ่งเลยครับพี่น้องครับ เออ นี่ เอามาโดดแล้วมา บ้านพวกเขาจิยางเลยหมู่พวกเขาจิยางแต่ว่าผมจะพาพี่น้อง โดดลงไปในน้ำเลยครับโดดโดดลงไปเลยมันจังสิสาใจครับจังสิสาใจไว้จั่ว <laughs> พี่น้องมาคนเบิ่งคลิปตัวตาแม่ตัวตาแม่เจ้าสิบ้าที่โดดไปข่อยกับเปียกกันตัวข่อยก็บอกไปสั่นละนะครับอ้าว เรายังไม่ถึงบรรยากาศครับเอาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยนะครับบ๊ายบายนะครับขอบคุณที่ร่วมเข้าในเฟรมครับ อีกหนึ่งจุดครับที่ผมบอกแล้วนะครับเมื่อกี้ผมอยู่จุดบ้านหลังนู้นครับนี่ผมอยู่จุดบ้านหลังนู้นนะครับบ้านหลังนู้นบ้านหลังนู้นนะครับตอนนี้ผมจะพาพี่น้องนะครับมาอยู่จุดที่ ซีเออร์นปราสาทกับปราสาทนะครับแต่เป็นปราสาทเส้นด้ายนะครับที่เป็นปราสาทนำด้ายหรือนำฝ้ายบ้านเฮานะครับมาถักมาทอนะครับให้เป็นลักษณะขึ้นโครงเหมือนหลังคานะครับถ้าเรามองไกลนี่โอ้ ว่าแต่เบิ่งใส่อีหยังเห็ดแต่ว่าพอจะมาเบิ่งเอาไกลๆแล้วพี่น้อง เป็นบรรยากาศที่ โอ้ อบอุ่นอบอวน นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องยางครับ เดี๋ยวครูวิ่งก่อน ตกใจ โรงเรียนอะไรครับผม
โรงเรียน โรงเรียนกลุ่มกระเดาเป่าเป่าค่ะ
เอาเข้ากล้องหน่อยสวัสดีครับเออ
หนูเป็นคนเขมรค่ะมาเที่ยวก็ชานีมา
คนคนเขมร
คนเขมร
ฟังประเดี๋ยวไม่เช่านี่มาเมื่อกี้นี้ออกภาษาจีนแล้วนะเอออย่าตัวกันนะครับอย่าตัวกัน
ไปเป็นกุเจ้ากะ
ว้าย ทำไมเธอพูดอย่างนี้
เป็นคนเกาหลีกะ
โอ้เกากี่ก็มีด้วย แต่เขาไม่กู้หรอกครับเก้าเหล่าอย่างเดียวนะ เออ โอเคอันนี้เป็นจุดที่เขาเรียกว่าสะพานกลางน้ำครับอีกหนึ่งจุดที่ให้ได้ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ จุดถ่ายรูปนะครับอีกหนึ่งจุดนะครับถ่ายรูปอีกหนึ่งจุดนะครับโอเค สดๆกันเลยพี่น้องครับสดๆกันเลยนะครับเป็นยังไงครับ ภาพนิ่งนี่ไม่มีเลยนะ <laughs> ทุกจุดนี่ผมไม่มีภาพนิ่งเลยนะครับวิดีโอล้วนๆนะครับวิดีโอล้วนๆนะครับอ้าว อ้าวไปครับดูต่อดูต่อ ยาวๆสดๆกันของจริงครับนะครับไม่มีแต่งแต้มไม่มีเสริมปั้นแต่งใดๆทั้งสิ้นใช้ความจริงใจล้วนๆครับในการนำเสนอครับ นี่ ลูกๆนักเรียนต่างโรงเรียนครับกำลังดูนะครับ กำลังดูอันนี้ก็เป็นเรือนะครับเรือที่ทำไว้นะครับเพื่อให้ลูกๆได้ไปนั่งถ่ายรูปนะครับนั่งถ่ายรูปพี่น้องบ้านเฮาครับนะครับสวยงามอีหลีครับ โอเคไปบ่จีพาไปนั่งน้ำ ไปนั่งจีพาพี่น้องไปนั่งครับ อ่าไปนั่งจีพาพี่น้องไปนั่งดิ เอามาครับมามามา สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ว้าย โรงเรียนอะไรครับผม
น้องฟองครับ
ดงพองสวัสดีครับโอ้ไปลูกๆนักเรียนน่ารักมากเลยครับ
ช่องเนี่ยครับ
Tanakorn Pojit ครับ
ได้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 
ธนากรโพจิต
เออหรือไป search เฟซบุ๊กก็ได้ครูทอม
ได้
ครูทอม
ครูทอมฟังชื่อนะครูทอม แล้วก็วรรคบนเส้นทางคำว่าครูถ้ามี เฟซบุ๊ก ลอง search ดูก็ได้เดี๋ยวเจอเลยนะครับครูทอมบนเส้นทางคำว่าครูนะครับโอเคเด็กๆถามครับว่าแม่นส่อง YouTube บ่ครับจะไปลง YouTube บ่นะครับอ้าวใครอยากไปนั่งบ้างเดี๋ยวครูขึ้นไปก่อนเนาะอึ๊บโอ้ โอ้ยพอได้นั่งเศร้าเมื่อยพี่น้อง นั่งเศร้าเมื่อยทั้งเรือครับนั่งเศร้าเมื่อยทั้งเรือ โอเค อ้าวยืนนิ่งๆก่อนคุณครูก็จะถ่ายรูปเร็วๆนู่นคุณครูก็จะถ่ายรูปยืนนิ่งๆก่อนครับ ได้ถ่ายบ่เนาะนี่เนาะ <laughs> ยิ้ม เด็กหน่อยครับ ยังเป็นความสดใสของวัยเด็กนะครับคุณครูก็จะถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับแต่ว่าด้วยความที่ไม่เข้าใจบรรยากาศนะครับก็เลย เล่นเล่นตามภาษาเด็กหน่อยครับ นี่ เป็นไงครับ โอเคนะครับพี่น้องครับ โอ้ เง่าแล้วพี่น้อง เมื่อยหลายครับ ถือโทรศัพท์อัดคลิปให้พี่น้องเบื้องหลายกะเมื่อยแขนเมื่อยขาครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ครับนะครับ สดๆครับเก็บเกี่ยวบรรยากาศ ได้ยินเสียงเพลงเสียงล่ำเสียงพิณเสียงแคนอยู่ฟังบุญครับพี่น้องครับน่าจะเป็นซุ้มอาหารนะครับอย่างที่เราเคยมาจะเป็นซุ้มอาหารซุ้มประเพณีวัฒนธรรมเก่าๆนะครับโดยเฉพาะการกินแบบภาษาอีสานนะครับการกินนั่งกินเขาบ้านเฮานะครับปราสาท ก็ต้องขึ้นไปแล้วเนาะ เบิ้ง เบิ้งกันเลยโอ้ผมเบิ้งมาแต่แต่เป็นฝ่ายบ่แม่นฝ่ายตัวพี่น้อง เป็นลักษณะผ้าครับผ้าพลาสติกหลากสีครับผ้าพลาสติกหลากสีนะครับนี่ไม่ใช่ฝ้ายนะครับหรืออ่าได้ที่ผมบอกต้องขออภัยครับเป็นพลาสติกหลากสีนะครับไอเดียดีครับไอเดียดี นะครับ ไอเดียดีครับดูครับ โอ้ สวยงามครับสวยงามจริงขอถ่ายรูปคู่ภาพหนึ่งครับ ไอ เดี๋ยวจะไปแคปวิดีโอดอกพี่น้อง เอาวิ่งเลยสนุกไหมครับวันนี้มาสนุกไหม เอาใครสนุก bye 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 กล้องก่อน bye bye ก่อนครับเอ้นะครับขอบคุณลูกๆนักเรียนครับต่างโรงเรียนต่างสถาบันแต่ก็ยังคงความเป็นมิตรกันเหมือนเดิมสวัสดีครับชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อน้องเต้นนะ
น้องเติ้ลโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนตำบลโคกกวด
โรงเรียนตำบลโคกกวดอำเภออะไร
ตาตาหนูชื่อว่าตาบน
ว้ายเราจะบอกชื่อตาหนูทำไม <laughs> สนุกไหมมาวันนี้ แม่ให้เงินมากี่บาท ฮะเอาเอาเงินมากี่บาท
สิบบาท
สิบบาทโอ้ยจะพอกินเนื้อถ้าหนึ่งร้อยพอกินอยู่นะครับสิบบาทไม่พอกินแล้วครูว่าเอาไปวิ่งเลยครับชอบจุดไหนดูจุดนั้น นะครับอ่า โอ้เมื่อยครับพี่น้องเมื่อยหลาย มาถึงบรรยากาศที่เป็นคำว่าของกินแล้วนะครับหรือเป็นเมนูที่ใช้ในการรับประทานแล้วนะครับ พาพี่น้องไปนั่งกินแบบอีสานบ้านเฮากันครับ เมื่อย เง่าของแท้เด้อ โน่น สวัสดีครับผม โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนหนองบัวแดงค่ะ
หนองบัวแดง หนองบัวแดงอำเภออะไร
อำเภอละหานทราย
บุรีรัมย์ จากออกมาจากนู่นกี่โมง
ตีห้า
ตีห้า ถ้าอยากได้วิดีโอนี้ไปดูที่ช่องครูทอมนะ ครูทอมบนเส้นทางคำว่าครูเอ่อ search ใน เฟซบุ๊ก ก็ได้ เดี๋ยวไปทักครูได้จากคอมให้นะครับโอเคนะครับไปต่อกันครับ ไปต่อกัน บรรยากาศร้านอาหารครับร้านอาหารอีสานสมัยนะครับนี่ครับ ไป พาพี่น้องไปหาเมนูแล้วก็กินเนี่ยไปที่นี่ กินครับ กินแล้วก็กินแล้วก็กิน นะครับโอ้ เดี๋ยวกลับกล้องให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับเด้อ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลานนะครับ เป็นอีกหนึ่งลานอีสานบ้านเฮานะครับลานของอาหารอีสานนะครับที่ถ่ายทอดเรื่องราวบรรยากาศของอาหารอีสานนะครับ ให้ลูกๆนักเรียนได้เก็บเกี่ยวบรรยากาศนะครับได้รับชมกัน นะครับ งดงามครับพี่น้องครับงดงามอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์กนะครับที่ให้ลูกๆนักเรียนนะครับอันนี้เขาเรียกอะไรของเล่นอะไรรู้ไหมครับชื่อม้าอะไร ม้าแล้วนะครับ เออว่าแต่เล่นแล้วไม่รู้ชื่อนะครับอ่าดีมากว้ายมีการแกล้งกันด้วยครับ มีการแกล้งกันแล้วนะครับอ่าก็ตามเอาไหนไหนใครน้ำหนักมากกว่า ใครน้ำหนักเบาจะต้องลอยไหนใครน้ำหนักเอาดูดีนั่งดีๆนั่งดีๆเอาพร้อมเอาโยกเลย อ่ามีการนับด้วยครับว่าใครจะโยกครับอันนี้ก็ยังเป็นลานนะครับที่ให้เด็กๆนะครับให้ลูกๆนักเรียนนะครับได้เล่นกันนะครับลานที่ให้ลูกๆนักเรียนได้เล่นกัน นะครับโอเคไหมครับสวยงามจริงๆนะครับ อ่า บรรยากาศก็สิเป็นเมนูอาหารอีสานครับพี่น้องครับบรรยากาศจะเป็นเมนูอาหารอีสานนะครับก็ ยังเข้าแถวนะครับซื้อการ์ดนะครับที่เป็นการ์ดเงินสดนะครับแล้วก็พอ นำเงินแลก ตั๋วหรือแลกการ์ดแล้วก็จะนำตั๋วนี่ไปซื้ออาหารนะครับ โอเค นะครับ ก็สำหรับ part นี้นะครับที่เป็น part ที่หกนะครับผม Tanakorn Pojit นะครับแอดมินเพจครูทอมบนเส้นทางคำว่าครูนะครับหรือช่อง YouTube Tanakorn Pojit นะครับที่เผยแพร่นะครับผลงานวิดีโออยู่ณขณะนี้นะครับก็ต้อง ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ทุกๆคลิปนะครับทุกๆวิดีโอนะครับที่ไร่จิมทอมสัน โรงเรียนมัธยมชัยมงคลรังงามนะครับยังเหลืออีกหลายจุดนะครับที่จะต้องไปนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับทุกๆบรรยากาศทุกๆวิดีโอนะครับที่กระผมนะครับครูทอมนะครับที่ได้เก็บเกี่ยวเรื่องราวนะครับ เรียงร้อยเพื่อเป็นเรื่องเล่ามาให้พี่น้องได้รับชมหรือได้มาเที่ยวกับผมกันแบบสดๆอีหลีพี่น้องครับ พี่ถือประการใดครับผมครูทอมนะครับก็ต้องกราบขอประทานอภัยนะครับแต่ถ้าสิ่งใดดีนะครับให้พี่น้องเก็บเกี่ยวเอานะครับทั้งความสุขความมวลความซื่นความเฮฮาความสังสรรค์นะครับ ไปเก็บไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ part นี้นะครับผมครูทอมนะครับ Tanakorn Pojit หรือแอดมินเพจครูทอมบนเส้นทางคำว่าครูต้องขอคำว่า ขอบคุณขอบคุณจากหัวใจจริงๆและสวัสดีพี่น้องครับ บ๊ายบาย